สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมา รีวิวกันเปลี่ยน Battery CB150 ครับ รุ่นนี้ครับ อันนี้แบตแท้ตรงรุ่นนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ พอดีแบตเดิมมันเสื่อมครับ มันตอนเช้ามัน จะมีอาการสตาร์ทติดยากนิดนึงครับ อันนี้ครับแบตเดิม ก็จะเปลี่ยน Battery ทีละทีมันต้องรื้อหมดเลยครับ ดูดิ มันต้องรื้อ ครอบถังน้ำมันแล้วก็รื้อออกทั้งหมด ถ้าไม่รื้อนี่มันเปลี่ยนไม่ได้ครับ Battery มันอยู่ใต้ถังน้ำมัน แบบนี้ ตอนผมรื้อผมไม่ได้ถ่ายครับ พอดีมันยุ่งอยู่ก็เลยไม่มีใครถ่ายให้ ต้องรื้อออกทั้งหมดครับ นี่ Battery มันอยู่นี่ รุ่นนี้ถ้าไม่ชอบจริงๆผมก็ ไม่อยากซื้อหรอกครับ ครับ การ service อะไร การเปลี่ยน อะไรทีละชิ้นมันยากครับ มันต้องรื้อหมด เนี่ย ก็ถ้าเราจะถ่ายน้ำยาหม้อน้ำก็มันต้องรื้อเหมือนเดิม หม้อพักมันอยู่นี่ วันนี้ก็หยุดยาวก็เลยว่างๆว่า จะลองเปลี่ยนดู Battery ทั่วไปมันใส่ไม่ได้ครับ มันต้องซื้อตรงรุ่นนะครับนี่แบตอ่อนแบบนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ เขาแถม มาตอนผมไปซื้ออะไร แต่ว่า มันใส่ไม่ได้ครับ มันเป็นของเว็บ สปอร์ต รุ่น เว็บ110 125มันต้องซื้อแบบนี้ครับ อันนี้ราคา800 บาท ของแท้ครับ ถ้า Battery อ่อนแบบนี้ประมาณ400 350โอเคครับ เราจะมาใส่แล้วก็ประกอบกันครับ นี่ครับอันนี้ก็เรากำลังจะขาน ประกอบเข้าเหมือนเดิม จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ Battery ของมันอะ ต้องรื้อออกให้หมด ไม่ได้ถังน้ำมันก็ต้องรื้อ โคตรยากเลย ถ้าใครไม่ชำนาญนี่อย่ารื้อเองนะครับ เดี๋ยวชุดสีมันจะหัก ผมรื้อหลายรอบแล้วชุดสีมันเกือบหักหมดแล้ว ผมเอา กาวติดไว้ตัวนี้ ผมรื้อตอนติดไฟสปอตไลท์รอบหนึ่ง แล้วก็มารื้อตอนเปลี่ยน Battery อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนติดไฟ USB อีกรอบหนึ่ง รื้อสามรอบแล้ว ถ้ารื้ออีกรอบก็คงพังหมดแล้วแหละ ชุดสีของมันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเสร็จแล้วค่อยมาดูอีกที